ก่อน ค่ะวันนี้ขอสามคำสำหรับวันนี้ค่ะ
ไกลกว่านี้ รถสวยอ่ะ
ขอสามคำค่ะ คนงามก่อนล่ะ อะไรเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
พี่ปืนคะ
ฮะ
ขอสามคำสำหรับวันนี้ค่ะ
ขออย่าพัง
ตาต้าคะ
กูเหนื่อยมาก
เหนื่อยเหรอ
ไม่เหนื่อย
พี่คะในฐานะที่พี่ไม่ได้มาหลายหลายวันแล้วค่ะพี่คิดว่ามันเป็นไงบ้างวันนี้ค่ะ
รถหลังมา
สีรถใหม่ครับ
รถหลังมา
มากูก่อน
ค่ะพี่ปืนคะวันนี้มีความรู้สึกเป็นไงบ้างคะที่เมื่อกี้โดนฝนไล่อะค่ะ
โดนฝนไล่ด้วยเหรอ่ะ
ข้างหลังมันจีกะ
กะ
โดนกะ เอออย่างไงไม่ไม่เป็นไรเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยมาก
มาดูคนนี้ต่อนะคะเขาหมดสภาพเลยอะค่ะเป็นไงบ้างคะ
เหนื่อยดีครับ ครับหนาวครับไม่มีแรงครับ
ค่ะ มีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยโอ้โหค่ะกำลังวุ่นหัวนี่น้องมีนคะ ยังไงบ้างคะ โอ้เขาดราม่าค่ะ มาถึงอีกคนนึงนะคะ เป็นไงบ้างคะกับสำหรับทริปนี้ค่ะเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยกายไม่เท่าเหนื่อยใจครับ
เออ โอ้กะ
อีนี่ผมจัดการแล้วเนาะ ล็อกคอแตงเข้าอ่ะมันไม่ชอบขนาดอ่ะล็อกที่มาเตอร์
กึดไดมอดมันมันวันนี้กึดไดที่มาในเมืองนี่
รำคาญคนจวนมันนะ
กะ แต่อี เดี๋ยว
ร้องเพราะว่า เวียงมันจะเก่าได้ล่ะ
เอาละเอาละการเหียใต้ปุ่มเจกันเอาเดี๋ยว การเหียใต้ปุ่มเจกัน
โอ้
อินดี้ภูมิได้ข่าวว่าคุณแซ่บมาอิ่มเจกัน
แซ่บ
เอาละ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  มันน่ะ อยากทราบว่าคุณชื่ออะไรคะ
ชื่อน้อยครับ
ดู ดูจากหนังหน้าคุณเป็นน้องบดิวใช่ไหมคะ
ไอ้กูกับมันหุ่นเรื่องเป็นพวกเงา
น้อง จื่อมันยัง กะสัมผัสพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อนัทครับ
ค่ะพี่คิดไงกับทริปนี้คะ
แค่นี้แหละ
อืมขอขอสามคำค่ะ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ต่อไปนะคะพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อแอนดิวครับ
ค่ะ
โอ้ย
แอนดิว
<laughs> พี่คะขอสามคำสำหรับทริปนี้ค่ะ
เอ่อยังไม่รั่วครับ
อ่าค่ะปกติยางรั่วเลยค่ะแล้วมาคนนี้คะคิดไงคะที่เมื่อคืนคนไม่ได้อาบน้ำอะค่ะหลังจากที่คุณไปเล่นทริปที่สวนตุงเสร็จนะคะ
ครับก็
เขาเขา บอกมันน่าจะเกิด
ค่ะคุณคิดยังไงกับทริปนี้คะ
ตอนแรกมันจะลิเกลิเกเลยนะ
อืมมันก็ เหนื่อยๆ สบายสบายชิวๆ
เหรอคะ
ถ้าถ้าถ้าเป็นเออน่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะตามเอี้ย